เอามื้อนี้ปูคือออกดีแท้มื้อนี้ เดี๋ยวแม่ไปล้างอันนี้ก่อนเก่ง จ้า
มีตำถั่วไหมครับ
ฮะ มีจ้า เดี๋ยวนะคะลูก ก็สิล้างปูม้าจะได้ยาย ได้เงินไปกี่ ได้เงินไป
รออีกโต๊ะเนี้ยครับยังไม่ได้เลย ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ
ปูม้าสดหรือปูม้าลวกคะ
ทิพย์เอาปูม้าสุกหรือดิบ ปูม้าตำปูม้าสุกหรือดิบ
เอาสดหรือเอาลวกคะ ฮะ ไม่ได้ยินอีกที
บ่ได้ยิน ขนาดใช้ใหม่นะ
สู เดี๋ยวตรวจแม่ค้าเนี่ยสู
กำลังสี
เพิ่งกำลังแสบอยู่จ้ะ
พี่จะตำปูม้าเอาสดเอาสุกหรือดิบครับ
เอาสดนะคะ
เอาสด
อ่าฮะ ก็เหมือนยำปูม้านี่แหละ
แม่ค้าให้เร็วกว่านี้ครับ วันนี้สีเขียว
ปูเลิศเลิศปูสวยมากเลยวันนี้ มันบริเก๋ไปเนาะมันยากจริงเนาะ อันนี้ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวได้ค่ะเจ๊โต๊ะ3เขาเนี่ยโต๊ะ1 2 3นะคะ
ยังไม่รู้เลยว่านับ
ฮะ
ยังไม่รู้เลยว่านับยังไง นับตัว
เอา1 2 3 4 5 6ไม่เก่ง
นับ
เออสินับเป็นเด็กสนะ
แค่คิดว่านับ1 2 3
นับจะได้ก็ได้ว่าจะเขาตั้งเท่า
มันก็จะไม่ตรงกันไงแม่
มันอยู่กับเขาตั้ง
ยาย
เฮ้ย
เห็นแล้วครับผม
เอาไปให้พ่อใหญ่ อันนึง
พ่อใหญ่
จำของเจ้าของเนี่ย
เป็นพี่ก็เลย
เอา
ทำดีเจ็บ
เอากี่อ่ะ อามาเลตนะมากนานะ อันนี้มันของคุณนสู อันเคียงหัวนี่ก็ของคนเนาะ
เออ
มันทอดไป
ทิชชู่อยู่ไหนหมด
ฮะ ทิชชู่ พุ่น ลาทิชชู่ให้แม่นะพุ่นพุ่นพุ่น จ้ะ
ไม่ใช่ ทิชชู่มันหมด
เออเอาวางไว้โต๊ะพุ่นอันนี้ให้แม่นะลูก
ใช่ลูกค้า
ใส่เลยจ้ะ ลูกค้าไม่ให้แม่ใส่โดยตรงนะคะ ใส่เบิดค่ะ เอาคาสิเว้นจากนี้ไปเพื่อให้เพิ่นก็บ่ให้เว้นได้เก่งเพิ่นว่าให้ต่ำให้เพิ่นเนาะ เพราะใส่ก็ใส่โลดนั่นล่ะ
ดีกว่านั่งรอ
มันตะนั่น เอ้าปลาร้าบ่เป็นใส่สองเที่ย
ไม่ใส่
ตี คือเป็นงงอ่ะ หอมไปไหนหมดเนี่ย เราต้องใส่หอมด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่หอมมันจะคาวนะคะ เรามีทั้งหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมสดนะคะ มันเลยจะหอม มาแล้วนะคะ แล้วเหลืออีกอย่างอีกเนาะประเทศ ถ่าจะค่ะด้วยลูกน้ำซุปสิยกหมอมาให้เลยค่ะ จะฟาวด้วยลูก เหลืออะไรอีกรอ